Wrath of the Titans สงครามมหาเทพพิโรธ ฉายในปี 2012 นำแสดงโดยแซม เวอร์ทิงตัน โรสมันด์ ไพค์ และเรียม นิวสัน กำกับภาพยนตร์โดยโจนาธาน ลีเบสแมน สำหรับสงครามมหาเทพพิโรธเล่าเรื่อง 10 ปีให้หลังจากเรื่องราวในภาพยนตร์ Clash of the Titans มหาสงครามเทพประจันบานที่ฉายในปี 2010 นะครับ เมื่อเทพเจ้าสูญเสียอำนาจในการควบคุมไททันที่ต้องถูกคุมขัง และเพอร์ซิอุสต้องกลับมาอีกครั้งที่ต้องมาช่วยพ่อของเขาก็คือมหาเทพซุสโค่นล้มไททันเพื่อมนุษยชาติ ซึ่งเรื่องราวของ Wrath of Titan นั้นจะเป็นอย่างไร และมีความสำคัญในเชิงมนุษยวิทยาอย่างไรบ้าง ในคลิปนี้มีคำตอบครับ Wrath of the Titan เล่าเรื่องราวของเพอร์ซิอุสที่ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขโดยการเป็นชาวประมงในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง เป็นบิดาเลี้ยงดูเฮลิอุสลูกชายวัย 10 ปีของเขาครับ แต่แล้วเขาก็ได้รับการติดต่อจากเทพบิดาก็คือเทพซุสให้ช่วยเหลือเทพกำลังอ่อนแอเนื่องจากมนุษย์นั้นไม่ศรัทธาไม่สวดมนต์อ้อนวอนทวยเทพอีกต่อไป และความอ่อนแอของทวยเทพนั้นก็ทำให้อำนาจของเทพค่อยๆเสื่อมลงไปด้วย เป็นผลให้บรรดาเทพเสียการควบคุมมหาเทพและอสูรที่ถูกจองจำโดยเฉพาะโครนัสเทพบิดาของมหาเทพทั้ง3ก็คือซุสเฮเดรสและโปรไซดอนครับ เมื่อเพอร์ซีอุสปฏิเสธการให้ความช่วยเหลือเทพบิดาและเหล่าเทวดาทั้งหลายนะฮะมหาเทพทั้ง3และเอเลสเทพเจ้าแห่งสงครามบุตรแห่งซุสจึงต้องจัดการกับสถานที่คุมขังของโครนอสกันเองครับ แต่แล้วเอเลสนะฮะบุตรแห่งซูสเนี่ยที่เคียดแค้นเพอร์ซิอุสพี่ชายของตนเองกลับทรยศหักหลังเทพบิดาของตนเองและหันไปร่วมมือกับเฮเดสจับซูสคุมขังแล้วก็ดึงเอาอำนาจจากซูสเนี่ยมาให้กับโครนอสครับ และแล้วนะฮะสัตว์ชั่วร้ายจึงค่อยๆถูกปลดปล่อยขึ้นมาบนโลกหนึ่งในนั้นพวกมันก็ขึ้นมาทำลายหมู่บ้านของชาวประมงที่เพอร์ซิอุสอยู่นะครับ และเมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้เพอร์ซิอุสจึงตกลงเข้าช่วยเหลือเทพบิดาของตนเองก็มีการผจญภัยในที่ต่างๆมีการต่อสู้กับยักษ์ตาเดียวผจญภัยในเขาวงกตต่อสู้กับจิตใจของตนเอง และที่สุดก็คือต่อสู้กับโครนอสเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าเขาเนี่ยคือมหาบุรุษอย่างแท้จริงครับ Wrath of Titan นะฮะก็แสดงให้เห็นอำนาจของความรักของครอบครัวการให้อภัยและการกลับตัวเมื่อรู้ว่าตัวเองทำผิดครับ และนี่นะฮะอาจจะเป็นหัวใจสำคัญที่สุดของหนังเรื่องนี้ซึ่งผู้ชมเนี่ยควรทำความเข้าใจกับสิ่งนี้นะฮะนอกเหนือจากการได้รับความสนุกจากภาพยนตร์ครับ ฉากการผจญภัย ฉากการต่อสู้ทำได้ดีและตื่นเต้นมากนะฮะ ยิ่งใหญ่อลังการ การเนรมิตสวงสวรรค์และดินแดนต่างๆ ตามเทพปกรณัมกรีกนั้น ถือว่าถ่ายทอดออกมาได้ดีครับ ดูแล้วก็รู้สึกเพลินตาเป็นอย่างมากนะครับ ก็นับว่าเป็นหนังที่ใช้เทคนิคพิเศษด้านคอมพิวเตอร์กราฟิกที่คุ้มค่ามากๆ โดยเฉพาะทำออกมาในรูปแบบของ3มิตินะครับ ซึ่งส่วนตัวของผมเองเนี่ยไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้ในขณะที่ฉายด้วยครับ นั่นก็รู้สึกว่าตื่นตาตื่นใจมากจริงๆ ราวกับว่าไอ้พวกสัตว์ประหลาดเทวดานะฮะออกมานอกจอจริงนะครับ เรารู้สึกว่าเราได้ขึ้นไปอยู่ในสวงสวรรค์หรือลงไปอยู่ในนรกจริงๆด้วยครับ ก็เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับปกรณัมกรีกนั้นนะฮะจะเน้นความสำคัญของการเป็นมนุษย์เป็นพิเศษเลยครับ หลายเรื่องเนี่ยมักอธิบายว่ามนุษย์บางคนโดยเฉพาะมนุษย์กึ่งเทพเนี่ยแข็งแรงกว่าเทพเสียซะอีกนะครับ เช่นใน Immortal เทพเจ้าธนูอมตะนะฮะหรือภาพยนตร์ชุด Percy Jackson นะฮะหรือทอเทพเจ้าสายฟ้าหรือ Odyssey เป็นต้นนะฮะที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า ในปรัชญาของกรีกเนี่ยสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากที่ทำให้กรีกเนี่ยมีอารยธรรมอันยิ่งใหญ่ศิลปกรรมอันยิ่งใหญ่ที่มันตกทอดมาถึงทุกวันนี้ก็คือคติเรื่องมนุษยนิยม Humanism นะครับ ที่เน้นความสำคัญของความสามารถของมนุษย์ความสามารถในการกำหนดและการตัดสินใจได้ด้วยตัวเองครับ นักปรัชญากรีกนักการเมืองนักเขียนคนสำคัญในสมัยนั้นนะฮะได้ให้ความสำคัญกับแนวคิดนี้เป็นอย่างมากครับ ดังนั้นทวยเทพของกรีกจึงมีรูปร่างความต้องการความโลภความโกรธความหลงนะฮะเหมือนกับมนุษย์ทุกประการเลยนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมนุษย์ก็ยังมีความอ่อนแออยู่ในตัวเช่นความไม่รู้จักธรรมชาติมนุษย์จึงสร้างเทพขึ้นมาเพื่อตอบคำถามเหล่านี้ครับ และในหนังนะฮะทำให้มนุษย์เราเนี่ยต้องร่วมมือกันกับเทพเสมอเพราะใช้ในการเตือนใจมนุษย์ทุกคนว่าแม้จะมีความเชื่อมั่นในความเป็นมนุษย์มากแค่ไหนนะครับมนุษย์ก็ยังคงต้องมีที่พึ่งทางใจเสมอและพยายามสร้างกลไกเพื่อหาคำตอบกับบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่เข้าใจนะครับ และในที่นี้ก็คือมหาเทพทั้งหลายนั่นเองแหละนะครับและต่อมานะครับมันก็พัฒนากลายเป็นศาสนาประจำของแต่ละรัฐแต่ละประเทศหรือของโลกใบนี้นั่นเองแหละนะครับ ซึ่งศาสนาหลายๆศาสนานั้นมีความเชื่อในเทพเจ้าหรือพระเจ้าและจิตวิญญาณ พระเจ้านะฮะไม่ได้ถูกสร้างแต่เกิดขึ้นโดยวิธีการและเหตุผลบางอย่างที่อยู่นอกเหนือความเข้าใจของมนุษย์ครับ พระเจ้าเป็นผู้สร้างจักรวาลเนรมิตโลกและผืนดินสิ่งที่เห็นและเห็นไม่ได้บนพื้นพิภพครับ บางศาสนานะฮะมีการแยกแยะและจัดลำดับช่วงชั้นของพระเจ้าและเทพเจ้าลดหลั่นกันออกไปตามแต่สถานภาพและอำนาจหน้าที่นะครับ บางศาสนาเชื่อว่าหลังจากได้เนรมิตโลกมนุษย์ขึ้นมาและสรรพสิ่งทั้งปวงขึ้นมาแล้ว พระผู้สร้างซึ่งมีอำนาจสูงสุดก็ไม่ได้เข้ามายุ่งเกี่ยวกับมนุษย์อีกเลยนะครับและก็ปล่อยให้เทพชั้นรองเนี่ยลงมาทำหน้าที่ในการดูแลโลกมนุษย์ต่อไปครับ และนอกเหนือไปจากเทพเจ้านะฮะบางสังคมเนี่ยยังมีความเชื่อในเรื่องของจิตวิญญาณหรือเทวดาอารักษ์ซึ่งมีฤทธิ์อำนาจต่ำกว่าเทพเจ้าครับ แต่ก็มีความใกล้ชิดกับมนุษย์มากกว่าเทพเจ้าและบางศาสนาเชื่อว่าเทวดาอารักษ์เนี่ยจะทำหน้าที่ดูแลให้ความคุ้มครองป้องกันภัยแก่ผู้ที่ประพฤติดีนะครับ เทวดาอารักษ์ยังอาจสิงสถิตอยู่ตามต้นไม้ใหญ่เพื่อเป็นการดูแลผืนป่าคุ้มครองแม่น้ำและทรัพยากรธรรมชาติอื่นๆ ความเชื่อในเทวดาอารักษ์ทำให้สังคมและวัฒนธรรมหลายๆแห่งเนี่ยให้ความเคารพยำเกรงป่าไม้และน้ำนะฮะเพราะพวกเขารู้ว่าทรัพยากรเหล่านี้นะครับมันมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของพวกเขาตั้งแต่เกิดจนตายเลยนะครับ ดังนั้นนะฮะจึงไม่แปลกใจอะไรเลยนะครับที่มนุษย์เราเนี่ยยังมีความคิดและคติความเชื่อผูกพันกับเทวดาและพระเจ้าซึ่งต่อให้มนุษย์มีความเจริญทางด้านเทคโนโลยียังไงนะฮะมีความเชื่อในมนุษยนิยมมากแค่ไหนแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะครับเราก็ยังไม่สามารถหลีกหนีจากคติความเชื่อหรือเทพนิยายปรัมปราเทพปกรณัมหรือกุศโลบายที่เรียกว่าคติชนวิทยาไปได้เลยนะครับ ในภาพยนตร์ Wrath of the Titans เนี่ยนะฮะมันก็คือการประสานคติความเชื่อนะฮะในเรื่องของเทววิทยาคติชนวิทยาและก็มนุษยนิยมเอาไว้และหาจุดตรงกลางระหว่างกันได้อย่างดีครับ เพราะนั่นมันคือกลไกในการป้องกันมนุษย์เอาไว้ตอบคำถามในสิ่งที่มนุษย์ไม่สามารถหาคำตอบได้ในขณะเดียวกันมันก็คือเครื่องมือทางสังคมที่ทำให้มนุษย์นั้นรู้จักการเกรงกลัวต่อการทำบาปนะครับ ทำให้มนุษย์นั้นรู้ว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรลงไปนะฮะก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่เห็นพวกเราอยู่เสมอครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับคติความเชื่อรวมถึงปรัชญามนุษยนิยมนะครับมันก็มีมาตั้งแต่ยุคกรีกนะฮะและมันส่งผลมาอย่างยาวนานไปจนถึงยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการราวคริสตศตวรรษที่ 16 เป็นต้นมาครับและมีความเข้มข้นเป็นอย่างมากนะฮะในช่วงคริสตศตวรรษที่ 18 ทำให้เกิดนักคิดนักเขียนมากมายนะครับทำให้เกิดความคิดเกี่ยวกับเรื่องการเมืองมากมายและท้ายที่สุดนะฮะมีการปฏิวัติทางการเมืองปฏิวัติวิทยาศาสตร์และลัทธิทางศาสนามากมายด้วยครับ ย้อนกลับมาที่ Wrath of the Titan นะครับ มันมีข้อเสียอยู่บางจุดนะครับ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันมีความไม่สนุกนะฮะ ก็คือการดำเนินเรื่องที่มันเอื่อยช้าอย่างมากครับ อย่างเช่นกว่าที่เวลาภูเขาไฟจะปะทุเนี่ย ก็ใช้เวลาจนทำให้เรารู้สึกว่าหลับไปได้หลายตื่นนะฮะ นอกจากนี้นะครับยังใส่เนื้อเรื่องและเรื่องราวรายละเอียดอย่างมากมาย หากคนไม่มีความรู้ในเทพปกรณัมกรีกนะครับ ดูแล้วก็ค่อนข้างสับสนอยู่ไม่น้อย และที่สำคัญก็คือเรื่องราวนั้นนะฮะเราก็ไม่แน่ใจว่ามันตรงกับเทพปกรณัมดั้งเดิมหรือเปล่าด้วยนะครับ ซึ่งก็เชื่อว่าน่าจะมีการดัดแปลงและบิดไปจากเรื่องราวในเทพปกรณัมไม่น้อยเลยทีเดียวครับ จากที่กล่าวไปทั้งหมดนะครับทำให้ทางช่อง Super Review ขอให้คะแนนความชอบ Wrath of the Titan เอาไว้ที่ 7 เต็ม 10 คะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะฮะก็ขอให้ช่วยกันกดติดตามช่องเอาไว้ด้วยนะครับ และถ้าใครนะฮะต้องการจะสนับสนุนช่องของเราโดยตรง ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ แล้วก็เลือกจำนวนเงินตามความเหมาะสมของแต่ละท่านได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ